กิ่งก้านสาขาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ที่แผ่กระจายครอบคลุมไปทั่ว ให้เราท่านได้อยู่อย่างสงบสุข ร่มเย็น มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ดังที่ท่านจะได้ทราบถึงความเจริญรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนา ด้วยพระสาวกแห่งพระพุทธองค์ ที่เราเคารพนับถือท่าน ยกย่องท่านเป็นเกจิอาจารย์ ของดินแดนที่ไม่เคยสิ้นคนดี จากอดีตสู่ปัจจุบัน นับหลายพันปีที่ดินแดนแห่งนี้ เคยเจริญรุ่งเรือง ปัจจุบันเหลือไว้แต่ซากอารยธรรมสมัยขอม นับวันแต่จะพังสลายไป ดินแดนแห่งนี้ ได้รับสมญานามว่า บึงใหญ่ ล้อมบ้าน น่านน้ำมีปลา ในนามีข้าว ถิ่นชาวอารยัน มุ่งมั่นธรรมะ พระใหญ่โนนยาง บ่อสร้างกลางบ้าน ลือลั่นแคว้นขอมโบราณ หมู่บ้านโบราณคดีณดินแดนแห่งนี้เอง เป็นจุดกำเนิดเกิดดับของพระเจ้าอาวาส รูปแล้วรูปเล่า ที่สร้างบ้านแห่งนี้ไว้เป็นตำนาน สืบทอดกันมา ตามอายุของสังขาร จวบจนกระทั่งปัจจุบัน มีความเจริญรุ่งเรือง ให้พี่น้องได้รู้จักอารยธรรมแห่งพระพุทธศาสนา สืบทอดกันมา วัดแห่งนี้มีเพชรเม็ดงามแห่งพระพุทธศาสนา เป็นพระสุปฏิปันโน พระท่านนั้นคือ หลวงพ่อพระครูขันติคุณาภรณ์ เจ้าคณะตำบลบ้านไทย พระอุปัชฌาย์ และเจ้าอาวาสวัดทุ่งใหญ่ ตำบลบ้านไทย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อพระครูขันติคุณาภรณ์ เป็นพระผู้ที่มีปฏิปทาที่ชาวบ้านและคนทั่วไป เคารพนับถือเป็นยิ่งนัก ตลอดชีวิตของหลวงพ่อนั้น ยืนหยัดอยู่ในความดีงาม และความยิ่งใหญ่ ที่ยากยิ่งที่จะอธิบายได้ หากท่านไม่ได้ติดตามความเป็นมาของหลวงพ่อเสียก่อน สิ่งต่างๆที่จะเอ่ยถึงต่อไปนี้ เป็นคำบอกเล่าของผู้ที่ใกล้ชิดหลวงพ่อมาตลอดชีวิต ประกอบกับคำบอกเล่าของหลวงพ่อเอง ชาติภูมิ หลวงพ่อมีนามเดิมว่า เด็กชายบุญมาทองบำเรอ ชื่อเล่นชื่ออ่อน ถือกำเนิดในวันขึ้นสี่ค่ำ เดือนแปด ปีมะแม ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบแปดมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โยมบิดาชื่อ สอนทองบำเรอ โยมมารดาชื่อ สุนาทองบำเรอ บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้า หมู่แปด บ้านทุ่งใหญ่ ตำบลบ้านไทย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดามารดาอาชีพทำนามาตลอด โยมบิดามารดา มีบุตรด้วยกันห้าคนคือ เด็กชายบุญทองบำเรอ เด็กชายพรหมาทองบำเรอ เด็กชายบุญมาทองบำเรอ เด็กหญิงหม่อนทองบำเรอ และเด็กหญิงเข็มพรทองบำเรอ หลวงพ่อมีพี่ชายสองคน น้องสาวสองคน หลวงพ่อเป็นบุตรคนที่สาม ชีวิตปฐมวัย เมื่อสมัยยังเยาว์ เป็นเด็กที่น่ารัก ว่านอนสอนง่าย สุภาพอ่อนโยน ใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชอบ ญาติพี่น้องจึงเรียกว่าไอ้อ่อน เนื่องจากโยมบิดามารดามีอาชีพทำนา เด็กชายอ่อนก็ช่วยบิดามารดาทำนาไม่เกียจคร้าน พออายุเจ็ดขวบ โยมบิดาก็นำหลวงพ่อเข้าเรียนหนังสือชั้นเตรียมมูล ที่โรงเรียนศาลาวัดบ้านทุ่งใหญ่ เรียนชั้นเตรียมมูลสองปี โรงเรียนก็ย้ายจากศาลาวัดบ้านทุ่งใหญ่ ไปสร้างใหม่ทางทิศตะวันตกของวัด ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ในปัจจุบัน หลวงพ่อเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หลังจากนั้น หลวงพ่อได้ออกมาช่วยโยมบิดามารดาทำนา ชีวิตในช่วงนี้ผ่านไปด้วยความยากลำบาก เพราะต้องทำนา ทำงานอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย หลวงพ่อทำงานได้ทุกอย่าง หลวงพ่อเป็นช่างไม้ เป็นช่างปั้นดินเผา หลวงพ่อเคยรับจ้างปั้นดินสำหรับมุงหลังคาบ้าน พออายุย่างเข้าสิบเจ็ดปี ก็เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร ไปทำงานรับจ้างถีบสามล้อ ได้ค่าจ้างเที่ยวละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ หลวงพ่อทำงานรับจ้างถีบสามล้อที่กรุงเทพมหานคร เป็นเวลาสี่ปี อายุครบที่จะเกณฑ์ทหาร จึงเดินทางกลับบ้านเพื่อเกณฑ์ทหาร ท่านกลับมาบ้านโดยจุดประสงค์ที่จะบวช โดยตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ถ้าไม่ติดทหารจะขอบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา ความตั้งใจนี้หลวงพ่อมีความตั้งใจตั้งแต่รับจ้างถีบสามล้ออยู่ที่กรุงเทพมหานคร เดินทางกลับบ้าน หลวงพ่อได้ซื้อหนังสือเจ็ดตำนานติดตัวขึ้นมาด้วย